สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องหลอนๆนะคะ ตอนที่เข้ามหาลัยใหม่ๆนะคะ ตอนนั้นนะคะย้อนไปประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วนะคะ ก็ได้เข้ามหาลัย แต่เราเลือกที่จะพักอยู่หอนอกนะคะ ซึ่งเป็นห้องแถว ห้องแถวทั้งหมดเจ็ดห้องนะคะ เราก็อยู่ห้องประมาณห้องที่สามค่ะห้องที่สาม ตอนแรกที่เข้าไปนะคะ ก็จะมีเด็กใหม่ แล้วก็รุ่นพี่นะคะ อยู่ อยู่แถว อยู่ในโซนที่เราพักนะคะ ก็คือห้องอ่ะ มันมีเจ็ดห้อง แต่ว่าประตูที่หันหน้าเข้ากันฝั่งนู้นก็จะมีอีกเจ็ดห้องนะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ พอเราเข้าไปเราก็ เราก็เลือกห้องไม่ได้เนาะ เพราะว่ามันมีห้องว่างอยู่แค่นั้นหนึ่งห้อง ค่ะ เราก็พักห้องมาได้ประมาณหนึ่งนะคะ ก็สังเกตเห็นห้องที่สี่นะคะ ซึ่งเป็นห้องที่อยู่กับ อยู่ติดกับเราเนาะ แล้วก็สังเกตดูว่า เพื่อนที่อยู่ข้างห้องเนี่ย เขาก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้นอนที่ห้องนะคะ ห้องเขาก็จะมืดตลอดเลย เขามาแค่แค่พักแค่กลางวันเนอะ เราก็คิดว่าเขาคงจะไปพักกับเพื่อนอีกทีนึง เราก็เข้าไปแรกๆเราก็ไม่ได้รู้จักใครเยอะนะคะ ค่ะ พออยู่มาอยู่มาสักพักหนึ่งนะคะ ก็ไอ้เพื่อนข้างห้องคนนี้ค่ะ ที่พักอยู่ห้องที่สี่ มันก็ย้ายออกไป แล้วก็มี มีเด็กใหม่เข้ามาพักอีก ซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะคะ ที่แบบถ้าสมมติว่าทุกคนเจอบ้านพักหรือห้องพักที่ดีกว่าราคาถูกกว่าก็ขยับขยาย ก็คือขยับขยายไปพักที่อื่นบ้างอะไรเงี้ย มัน มัน มันเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วก็แต่ต้องพูดนะคะว่าหอที่เราพักเนี่ย ก็คือเต็มทุกห้อง ก็คือมันอยู่ติดกับมหาลัย แล้วก็แบบเดินทางสะดวกค่ะ ไม่ต้องแบบเดินทางไปไกลนะคะ ก็ช่วงนั้นเข้าใหม่ๆก็มีการรับนงรับน้องนะคะ ก็เราก็ได้คุยกับรุ่นพี่คนหนึ่งนะคะ รุ่นพี่คนนั้นก็มาคุยกับเราว่าเป็นรุ่นพี่ในคณะนะคะ เขาก็มาทักห้องเราพักอยู่ที่ไหนเหรอ เราก็บอกว่า อ๋อ นี่ไงใกล้ๆหอนี้หอนี้อะไรอย่างเงี้ย อ๋อเหรอ ห้องห้องไหนเหรอ เราก็บอก อ๋อ เราพักห้องห้องสาม แล้วก็ อ๋อ เออ ดีแล้ว ดีแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ก็คือรุ่นพี่คนนี้ค่ะ เขาเป็นรุ่นพี่ที่อยู่คณะเดียวกันกับเราสาขาเดียวกันกับเราเนาะ ก็เป็นสายรหัสสายเขาเรียกว่าสายสัมพันธ์ทางรหัสกันนะคะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนจะไม่เข้าใจก็คือการที่เราเข้าไปเรียนมหาลัยเราก็มีรหัสนักศึกษาเนาะ แล้วเราก็มีเลขท้ายตรงกันอะไรอย่างเงี้ย ทำให้ อ่า ก็ได้รู้จักกับรุ่นพี่คนนี้ก็คือสนิทนะคะ สนิทมากขึ้น อ๋อ เราก็ได้รู้อีกอย่างนึง พี่เขาเป็นลูกทหารเนาะ แล้วเขาก็อาชีพเขาเรียกว่าเวลาเสริมของเขานะคะ เขาก็ไปทำงานเกี่ยวกับกู้ภัยด้วย ค่ะ หลังจากนั้นเนาะ พี่เขาก็แวะเวียนมาเที่ยวหอเราเนาะ เขาว่า อ๋อ อยู่ห้องนี้ใช่ไหม อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นเนาะ ไอเราก็ไม่ เออ เขาก็บอกว่า เออ ดีแล้ว ดีแล้ว อยู่ห้องนี้ดีแล้ว แต่ถ้าเป็นห้องอื่นนี่ พี่ก็ว่าไปอย่างอะไรเงี้ย เราก็เอะใจทำไมเขาพูดอย่างนั้นเนาะ เขาแบบ อืม โชคดีนะที่ได้อยู่ห้องนี้อะไรเงี้ย เราก็ เราก็เอะใจก็เลยถามว่าทำไมเหรอคะพี่ ทำไม ทำไมถึงยังไงห้อง ห้องอื่นมันไม่ดีเหรอ อะไรเงี้ย อ๋อ เออ เดี๋ยวพี่ขี้เกียจเล่า เดี๋ยวน้องไม่กล้าอยู่ อันแน่พูดมาอย่างนี้ ไอ้เราก็เสียวสิ อะไรมันมีในห้องนี้มันมีอะไร ห้องนี้ไม่มีอะไร พี่บอก ห้องนี้มันไม่มีอะไร อะไรอย่างเงี้ย เออ เออ ถ้าพี่เล่าไปเดี๋ยวไม่กล้าอยู่ เดี๋ยวเสียว เดี๋ยว เดี๋ยวหอเสียด้วยอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่เราอยากรู้นะคะทุกคน เราก็เซิร์ชหาข้อมูลประวัติหอที่เราพักอยู่นะคะ ก็ไม่มีแบบข้อมูลอะไรที่ เออ ที่แบบ เออ น่ากลัว น่ากลัวนะ ไม่มีแบบอะไรก็มันเป็น เป็นหอพักปกติค่ะ แล้ว แล้วดูใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนดูแบบหอใหม่ด้วย แต่ แต่ที่ผิดปกติก็คือห้องข้างๆอะค่ะ ที่ห้อง ห้องข้างๆเราที่พูดไปอะค่ะ ว่า เออ มัน มันไม่ ก็คือแบบ คือจะมืดตลอด ถามว่ามีเด็กเช่าไหม มีนะคะ แต่เขาก็แบบว่าเขาไม่ได้อยู่ตอนกลางคืน ก็คือห้องนั้นห้องเดียวที่ว่า ที่ว่ามืดอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคืน แต่ถามว่าเจอคนที่พักห้องนั้นก็เจอทุกวันนะคะ เจอทุกวัน แต่ว่าก็คือเขาแค่มาเอาของตอนเช้า และเขาก็กลับไปเรียนต่ออะไรอย่างเงี้ย อ่า แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะ วันนั้นก็ดึกแล้วนะคะ ได้ยินเสียงโวยวาย มาจากห้องข้างๆเนี่ยค่ะ โวยวายโวยวาย แต่เราก็ไม่ได้สังเกตไม่ได้แบบสนใจอะไรนะคะ ก็คือเป็น เออ ถ้าแบบเป็น เป็นเรื่องปกติอะค่ะ ที่แบบ เออ เสียงเด็กเด็กหอถ้าอยู่กันหลายคน มันก็มีเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ก็ออกไป อืม แต่พอหลังจากนั้นนะคะ เขาก็ออกเลยค่ะ จาก จากวันที่มีเสียงโวยวายวันนั้นนะคะ เขาก็ออกจากห้องนั้นไปเลย ค่ะ กลายเป็นว่าห้องนั้นก็คือว่างอีกครั้งหนึ่ง กลายเป็นห้องว่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนั้นก็ว่างยาวเลยค่ะ เป็น เป็นปีนะคะ ห้องนั้นว่างเป็นปี แต่เราก็เป็นปีพอ พอ พอนั้นก็มีเด็กเข้ามาอยู่ใหม่ เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ค่อยอยู่แรกๆ สองสามวัน แล้วก็พอหลังจากนั้นเขาก็ไม่พักเหมือนเดิม เขากลับไปพักห้องเพื่อนอะไรเงี้ยเหมือนเดิม เราก็เลย ก็เลยถามรุ่นพี่ว่า ที่พี่ ที่รุ่นพี่จะพูดที่ว่าจะบอกเราอ่ะ คือห้องข้างๆเราใช่ไหม รุ่นพี่ก็บอกว่า รู้แล้วเหรอ ฮะ เรารู้อะไรอ่ะ อ๋อ คิดว่ารู้แล้วเกี่ยวกับห้องข้างๆอ่ะ เอ้า แล้วเขาบอกรุ่นคือต้องเล่ามาให้หมดเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เพราะเราก็กลัว อย่างเงี้ย <laughs> แล้วทีนี้แกอ๋อ ก็คือห้องนั้นน่ะ มันมีเรื่อง แล้วก็รุ่นพี่ก็เล่าย้อนกลับไปเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ อ่า ก็มีน้องผู้หญิงคนนึง แล้วก็เขาอ่ะ เป็นเขาเรียกว่าเชื้อสายมโนรานะคะ แล้วเขาก็ อ่า เกิดความเครียดเนาะ ในการเรียน แล้วก็แบบกดดันจากทางบ้านด้วย แล้วเขาก็ผูกคอคอตายในห้องนั้นเลย แล้วตอนที่เขาผูกคอตายในวันนั้นนะคะ เขาใส่เต็มชุดเลย ชุดลำมโนรา แล้วบอกว่าแบบ แบบว่าคนที่เข้าไปแบบช่วยแบบกู้ภัยที่เข้าไปก็คือตกใจนะคะ เสร็จแล้วก็ได้รู้ความจริงอีกว่าหอที่เรามองใหม่ๆเนี่ยค่ะ ก็คือเขาอ่ะได้ได้ทำการทาสีใหม่ เปลี่ยนเลขห้อง เปลี่ยนชื่อหอพัก ทำให้เราไม่มีข้อมูลชื่อหอพักที่เรา search นะคะ ที่เรา search หาประวัติค่ะ พอรู้อย่างนั้นแบบ คือตอนแรกมันก็ไม่กลัวหรอกค่ะ แต่พอรู้อย่างนั้นเราก็แบบ เออเนาะ แล้วมันอยู่ติดข้างห้องเราด้วย เราก็กลัวๆเนาะ พอหลังจากนั้นน่ะ เราก็ย้ายห้องเลยค่ะ ย้าย ย้ายห้องหมายถึงย้ายหอเลยนะคะ เสร็จแล้วความบังเอิญเราก็ไปเจอกับน้องคนแรกที่เคยเล่าให้ฟังที่ที่เข้าใหม่ตอนแรกค่ะ ไปเจอ ไปเจอเขา เขาคือเขาพักที่หอใหม่ที่เราไปพักใหม่อ่ะ เออ ก็คือแบบครั้งแรกก็สบตากันแล้วก็ส่งยิ้มกันอ่ะเนาะ เราก็ไม่ได้สนิทกันเพราะว่าอยู่ต่างคณะกัน แล้ววันนั้น วันนั้นก็แบบออกมานอกห้องพอดี แล้วก็ ก็คือเป็นช่วงเย็นด้วยค่ะ ก็เลยทักว่า เออ ชื่ออะไรเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกที่พักอยู่หอนั้นใช่ไหม อะไรอย่างเงี้ย ทำไมถึงออกมาพักตรงนี้อยู่หรอ ตรงนี้มันไกลกว่านะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็คุยกับเขา เขาบอกว่า อ๋อ อยู่ไม่ได้แล้วผีหลอกเขาอย่างเงี้ย นอนไม่ได้เลยกลางค่ำกลางคืนก็หายใจไม่ออก เหมือนผีอำตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาอยู่ เขาอยู่ไม่ได้ แล้วเขาก็บอกว่า เออเขาก็พักกับเพื่อนตลอดเลย ไม่ ไม่กล้าที่จะไปนอนในห้องนั้นนะคะ แต่เขาต้องจำใจอยู่บางทีให้ครบ อ่า ให้ครบตามจำนวน อ่า เขาเรียกว่าค่ามัดจำอะค่ะ เผื่อเขาจะได้ค่ามัดจำคืน แล้วเขาก็จะได้ไปหาห้องใหม่ เรื่องมันก็มีอยู่แค่นี้แหละค่ะ แต่ว่าไม่ได้เจอกับตัวนะ เป็นเรื่องเล่ามา แต่ว่าเราก็เห็นกับตาว่าคนที่ไปพักที่นั่นอ่ะ เขาอยู่ไม่ได้จริงๆ ที่เห็นอยู่ก็สองเคสนะคะ แต่ถามว่าหอพักนี้ก็มันก็ไม่น่ากลัวขนาดนั้น เพราะว่าอาจจะเขาอาจจะตกแต่งแบบทาสีใหม่ก็ได้ ก็เลยดูแบบไม่ได้อึมครึม เพราะว่าห้องเด็กที่พักที่นั่นก็เต็มตลอดทั้งฝั่งโน้นฝั่งนี้นะคะ เรื่องมันก็มีแค่นี้แหละค่ะ